Before นะครับ รูปน้ำตกนะครับ ถ่ายปกติ แล้วก็อันนี้ after นะครับ ถ่ายแบบเส้นผิวไหวเหนือสายน้ำนะครับ ไปดูวิธีถ่ายกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมมาเที่ยวน้ำตกนะครับ เจ็ดสาวน้อยนะครับ หมวกเหล็กสระบุรีนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ก็เลยอ่าเดี๋ยวแชร์ไว้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้เนาะ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone แล้วก็ถ่ายรูปน้ำตกนะครับ ผมก็แนะนำว่า เลือกโหมดถ่ายภาพปกตินั่นแหละครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็สาระสำคัญแล้วก็เทคนิคก็คือตรงนี้ครับ light mode ครับ ให้กดเปิดไว้นะครับ ถ้าปิดอยู่ก็เปิดก่อนนะครับ แล้วก็ถ่ายปกติเนี่ยนะครับ แต่ว่าวางองค์ประกอบดีๆหน่อยนะครับ อ่าอย่างผมเนี่ยจะชอบวางแบบจุดตัดเก้าช่องนะครับ จะเอาแบบหนักไปทาง ทางขวาแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหมจะวางจุดสำคัญไว้ทางขวาตรงเส้นพอดีไหมครับ อ่านะครับ แล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ ส่วน อ่าเลนส์นะครับ เอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมอาจจะซูมเยอะซูมน้อยหรือว่า normal เนี่ยก็แล้วแต่เลยครับผมอันนี้เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ธรรมดาก่อนนะครับ ไปพอถ่ายแล้วเปิดตรงนี้นะครับเห็นไหมไลท์แล้วก็เปิดรับแสงนานนะครับเขาก็จะประมวลผลให้เราใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ภาพมันก็จะแบบ ผิวไหวนะครับผิวไหว ประมาณนี้นะครับ แต่ทริคนะครับ นอกจาก เลือกโหมดเปิดรูรับแสงนานแล้วนะครับ ก็ต้อง ถ้ามีขาตั้งกล้องจะดีมากนะครับ หรือโหมดตั้งเวลาก็จะดีมากนะครับ แล้วก็วางมือให้มันนิ่งๆ ก็จะดีมากอีกนะครับ ต้องนิ่งๆนะครับ ไม่งั้นมันพอมันไหวมันไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้ลองแบบซูม สาม เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตั้งเวลา สาม วินะครับ เดี๋ยวทำให้ดู ก็เลยถ่าย สาม สอง หนึ่ง ชัวร์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาลองเปิดรูรับแสงนานๆกันสินะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็จะ วิบวับอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับ ลองเล่นดูเพื่อนๆ ไม่ยากใครใช้ iPhone นะครับ ฝาก ไลค์ฝากแชร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายผมฝากแอดโฆษณานิดนึงนะครับ ไปเลย ฝากด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้คือแอดโฆษณานะครับ ที่ ท้ายคลิปนะครับ หรือว่าคลิปที่เพื่อนๆชอบของวิดีโอไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีลิงก์ Affiliate Program นะครับ สามารถกดเข้าไปนะครับ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ ก็มีตั้งแต่ประกันรถยนต์นะครับ อุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ขอสินเชื่อบ้านนะครับ สมัครบัตรเครดิต ไม่รู้อะไรนักหนาครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าอยาก support ก็ลองดูว่าสินค้าแบรนด์ไหนที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ก็พอซื้อผ่านลิงก์ผมผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วย เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยจ้ะ